ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการทำ PhotoScape นะคะ การทำ PhotoScape เบื้องต้นนะคะ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม PhotoScape นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ในหน้านี้นะคะจะมีเครื่องมือมากมายนะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ แต่ว่าเราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในอันที่ง่ายๆและใช้ทั่วไปกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แก้ไขภาพค่ะ เริ่มที่หน้าแรกนะคะ ไปที่ Index นะคะ ก็คลิกที่ Index ก่อนนะคะ เลือกรูปภาพ เราจะมาทำการย่อรูปใส่กรอบปรับสีนะคะ ถือเป็นหลักที่น่าสนใจมาก แพร่หลายกันใช้ง่ายมากเลยนะคะ เรามาเริ่มดูหน้าตากันก่อนนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอแท็บต่างๆนะคะ ด้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลือกโฟลเดอร์รูปภาพนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรูปในโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่การทำงานของเราค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูจัดการรูปภาพของเรานะคะ เรามาเริ่มแต่งรูปกันดีกว่านะคะ คลิกที่รูปที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะมาแนะนำแถบด้านล่างก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับสีนะคะ แล้วลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นใส่ขอบโค้งมนให้รูปนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ขอบให้รูปแบบต่างๆค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นใส่ขอบเส้นประให้รูปนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นปรับความสว่างและสีของขอบรูป ด้านบนนะคะ ย่อรูปภาพค่ะ ตรงนี้สองตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับสีและแสงนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นความคมชัดหรือว่าเพิ่มลูกเล่นต่างๆให้รูปนะคะ ตรงนี้นะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟิลเตอร์นะคะ เพิ่มลูกเล่นต่างๆค่ะ ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นทำให้ภาพเป็นสีฟุ้งนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างถัดมาค่ะ ก็จะเป็นปรับภาพมืดให้สว่างขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาทำการแต่งรูปก่อนนะคะ เรามาปรับสีกันดูค่ะ ปรับสีไปก่อนนะคะ สีกาแฟเนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่ใส่ขอบโค้งมนให้รูปนะคะ ตัดขอบนิดนึง เพิ่มความสวยงามนะคะ กดโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมา ใส่ขอบให้รูปแบบต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสี ปรับสีปรับขนาดได้ค่ะ ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดโอเค ต่อไปค่ะ เรามาใส่ขอบเส้นประให้รูปนะคะ ด้านในก็จะเป็นสี นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค ปรับความสว่างได้นะคะ พอใจแล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาทำการย่อขยายรูปภาพกันนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ย่อขยายตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ขนาดรูปต้นฉบับนะคะ เราจะเปลี่ยนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ความกว้างที่ต้องการนะคะ ใส่ค่าเดียวแล้วก็จะฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนค่าตามนะคะ เราต้องการ 300 นะคะ ก็ใส่ 300 แล้วก็กด โอเคค่ะ นี่ก็จะปรับขนาดให้นะคะ นี่เป็นการย่อรูปภาพค่ะ ต่อไปนะคะ มาถึงแถบเครื่องมือต่อไปค่ะ เนี่ย ตรงนี้เอาไว้เสริมเติมแต่งตัวการ์ตูนนะคะ เราก็เข้าไปที่เพิ่มวัตถุค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแถบเครื่องมือที่สำหรับเพิ่มตัวการ์ตูนต่างๆ ใส่คำพูด เพิ่มคำบรรยายต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับวาดรูปต่างๆค่ะ เราลองมาวาดรูป เราลองมาพิมพ์ตรงนี้ก่อนนะคะ ปรับสีได้ค่ะ ปรับสี ปรับแสง ปรับขนาดได้ค่ะ ลดความทึบความหนาได้ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ เราสามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้ค่ะ ย่อได้ขยายได้ย่อได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปรับ ให้หมุนให้เอียงตามที่เราต้องการได้ค่ะ แล้วก็มาลองใช้ ตัวการ์ตูนนะคะ ตัวการ์ตูนตรงนี้นะคะ มีมากมายเลยนะคะ ให้เราเลือก ก็สามารถ คลิกเข้าไปเลือกกันได้ค่ะ เอารูปหัวใจเนาะ อันนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ ปรับได้ ย่อขนาดได้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู การปรับแต่งตัวอักษรก่อนนะคะ การใส่ตัวอักษรก็ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่ไปแล้วนะคะ สามารถ ความหนาความกว้าง ให้ทำเป็นตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ได้หมดเลยนะคะ ปรับสีได้ ปรับขนาดได้ค่ะ ปรับความทึบได้นะคะ แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูแท็บต่อไปนะคะ ก็คือ การ ตัด ขอบนะคะ การตัดขอบ ของ รูปภาพนะคะ ถ้าเราต้องการตัดตรงไหนก็ลาก เมาส์ไปเลยนะคะ ก็ตัด กรอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ตัดภาพนะคะ รูปก็จะออกมาตัดแบบนี้ หรือว่าจะตัดเป็นวงรีก็ได้นะคะ สวยเหมือนกัน ตรงนี้เป็นวงรีนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ จะเป็นการทำการแนะนำตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นแก้ตาแดงนะคะ ตรงนี้ลบรอยตำหนินิดนึงค่ะ มัวมัว ตรงนี้เป็นโมเสสนะคะ ทำให้ภาพเบลอได้ค่ะ นี่ค่ะ เบลอเบลอ ตามที่เราต้องการนะคะ ถ้ามันไม่สวยก็สามารถกดยกเลิกตรงนี้ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราแต่งรูปสวยละเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูการเซฟหรือบันทึกรูปกันนะคะ ไปตรงที่มุมขวาด้านล่างสุดนะคะ กดเข้าไปตรงที่ save หรือบันทึกค่ะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นการเซฟแบบต่างๆ มันมี 3 แบบนะคะ เราจะมาดูกัน เซฟอันแรกก็คือเซฟทับรูปต้นฉบับเดิมนะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็นเซฟแบบเลือกโฟลเดอร์เอาไว้นะคะ สะดวกถ้าทำรูปแบบกลุ่มเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเซฟแบบ เลือกที่เก็บรูปภาพปกติที่เรา คุ้นเคยกันนะคะ เราก็เลือกอันสุดท้ายตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กด yes แล้วก็สามารถเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ที่เรา หาได้ง่ายๆนะคะ สุดท้ายค่ะ มาดูตรงความ ปรับ ความชัดนะคะ ก่อนที่เราจะเซฟ คุณภาพความชัดของเราส่วนมากนะคะ จะใช้ตรงที่ 80 นะคะ 80% ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ก็เป็นการเซฟรูปแบบที่เราต้องการ รูปที่เราแต่งมาก็จะสวยนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ